อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้เอ้าฮะอะไรวะ คืออะไรอ่ะฝึกวิชา อันนี้อะไรอ่ะวิชาหายตัวเหรอวะเอ้าโอ้ต่อยไม่โดนโอ้กูโดนพลังว่ะ ช่วยด้วย นี่อุ้ยดูดิสองคนนี้มีพลังอุ้ยมีตัวตนหรือเปล่าวะอ๋อกูต่อยไม่โดนเลยอ๋อกูโดนคือพลัง พลังใบเล่นี่ดูพลังใบเล่เขียวกูว่ากองพันเนี้ยส่งตัวเยี่ยวทั้งหมดชูกำลัง ชาลิปตันเขย่าแรงฟองเลยเยอะมันจะมีคนเชื่อกูไหมเนี่ย
เต็มคาราเบล
มาแล้วสวัสดีครับผมนนท์ครับผมนนท์คนหัวหลิมเมื่อไหร่หัวจะหายหลิมวะคนรั่วมีทั่วโลก รอบนี้ขออนุญาตนะคือพี่ดูหยุดเล่นแป้งก่อนเพิ่งจะหายเป็นตากุ้งยิงมาใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ถึง 7,000 ไลค์ด้วยนะครับ มาใครเคลียร์กันดีกว่าขอรั่วๆเลย อุ้ยคนนี้คุ้นๆว่า คนนี้ที่เบรกอุ้ยเบรกอีกแล้วอ่ะ
这啥呀？
没有之前浪漫了。
ไม่เชื่อหรอมา
那我之前咋浪漫呢？
ชื่อหรอบ้า
之前会总给我仪式感，还有小惊喜。
พูดเยอะซะด้วยรอบนี้มีเบรกป่ะ
仪式感是吧？
ถึงโอ้โหอะไรวะเบรกรอบเดียวเอง ผิดหวังผิดหวังเว้ย อุ้ยเล่นเปียโนอ่ะโอ้ยเก่งอะเนี่ย มือเร็วนะมือค่อนข้างพลิ้วเนี่ย อันนี้เอามั่งเหรอนี่คนแรกว่าเก่งแล้วเนี่ยดูคนนี้ครับ ดูความไวนะ ดูนะ ไม่มีวัวผสมเลยนะมึงเนี่ย
ชอบไหม
อะไรอะครับวิกเหรอ นี่ชอบป่ะ
โอ้โห
โอ้โห
น่ารักมากเลยนะ
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงด้วย นาใส่ผมทรงนี้แล้วสวยจริงๆเลยอะ
ฮะ นะ ฮะ
แพลวนี่ตาถึงนะเนี่ย
ชอบเลยวะกูยังไม่ดูเลยกูไม่เลือกด้วยดูตาแพลวก็รู้ว่าชอบมากเลย <laughs> กูตีเลยสักแพลวบอกมึงรั่วอะไรเนี่ยมึงไปตรวจเยี่ยวกันเลยนะสองคนเนี้ย
เอ้ยพี่เป็นไรครับพี่
เฮ้ยพี่เป็นไรอ่ะ
เป็นแฟนกับเราไหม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 โสดนะ
<laughs> นี่โสดด้วยหวานเจี๊ยบ
โสดนะ หวานเจี๊ยบ
<laughs> นี่ เป็นแฟนมาก ชอบเติมซะได้กูเชื่อกูเถอะชาจริงๆชาแหละ เอ๊ะ เพลงคุ้นๆว่ะ ฮะ ซิลิกไซ เกรย นี่ โอ้ พาไปตรวจเยี่ยวเลย อุ้ยอุ้ยโหไม่คนนั้นเลยโอ้ย แม่งหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วกูว่ากูเริ่มรั่วแล้วตอนนี้ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือกิ๊ก กูทำอะไรวะแอบเหรอ อุ้ยมีสาวเป็นคนแสดงว่าเป็นกิ๊กกันแล้วกิ๊กกับผู้ชายนะแอบ เดี๋ยว ใครคิดว่าคนนี้รอดบ้างครับไอคนที่อยู่ในกล่องอะแต่ใครคิดว่าแตกแน่กด8มาแล้วกัน เฮ้ยอ้าวเฮ้ยพี่คนนี้มันเฮ้ยเพลงนี้มัน And be you day because so bye โอ้โหหมดละลิงกิ้งพาร์คกู กลายเป็น park ลิงกิ้ง มีรีเฟรชเจอ แม่งโคตรเท่พี่เราเจอกัน2รอบแล้วเนี่ย AI มันชอบพี่น่าดูเลยเนี่ยชอบส่งมือมาเจอกูเนี่ย เรียนภาษาจีนแบบโปรใน24ชั่วโมงอ่ะ อ๋อนี่คือ24ชั่วโมงต่อมานะครับ เชี่ยแม่งร้องเพลงจีนได้เลยอ่ะเชี่ยของจริงว่ะเฮ้ย โอ้ยร้องอย่างเหมือนอย่างเป๊ะเลยชุงชงชองชีชิงชงชีเย่ฮงชี โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหคอสเพย์โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาเชี่ยโอ้ยนี่มันโอ้โห มิกกี้เมาส์ไอสัตว์โอ้โหทรงโงกุลผู้ชายคอสเพย์กับผู้หญิงโอ้โหแม่ง มึงดูความต่างดิ อุ้ยอันนี้ดีมากเลยขอมาได้ป่ะโอ้โหแต่มึงก็ต่างกันเกินมานี่อะไรอะซุนหงอคงอะ ฮะเฮ้ยมึงดูนี่มิกกี้เมาส์ เฮ้ยเหี้ยงอกุล คอสเพย์คอสให้เป็นตำนาน เชี่ยนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยดูโดนแย่ง ทำไงเศร้าเศร้าเอาเฮ้ยเอา คืออะไรวะ เอา เชื่อยงกูไม่มีเมียพอกูไม่นายลิ้นปั๊มดาวทำวะคอนเทนต์เนี้ยเหมาะกับชีวิตจริงได้กูจะบอกให้ <laughs> ดีที่กูมีเมียแล้วไม่งั้นนะเข้ากันหน้ากูมากเลยอะคอนเทนต์เนี้ย <laughs> คนมันหล่อนะน้องอะไรเงี้ย เนี่ยเด็กใส่วิกก็เก่งกีฬาได้นะครับนี่ดูการวัดนะค่อยน้องแว่นนะ ถ้าใช้ความสามารถรู้อย่างความถูกต้องไงรู้มุมเนี่ย นี่ คนเล่นเขารู้นะเห็นไหม เรียนคณิตมาเกรด4อย่างเช่นองศาและมุม วัดมุมแล้วน่าจะชิ่งไปโดนนะครับ มึงทำแบบนี้ทำไมวะดูเสร็จแล้วแบบ มึงทำทำไมไอ้สัส
Challenge ไม่หงุดหงิดใส่แฟน10 วัน
อุ้ย
วันที่1 เริ่ม
น่าให้เมียกูลองทำวะ
ไม่หงุดหงิดใส่แฟนวันที่ 2ไม่หงุดหงิดใส่แฟนวันที่
มันแพ้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้ว วันที่ 2วันที่เอ้า
โอ๊ยเธอจะเข้ามาทำไมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย
อ้าวแพ้แล้ว แพ้แล้วแพ้แล้วอันนี้คือแพ้แล้วนะถ้าลองเมียกูลองพิมพ์กันมาเล่นนะครับว่ากี่วัน
女生下夜班的小手贱。
สว่างจนไก่ยังเช้า โอ้โหแม่งโคตรสว่างเลยมึงส่องภูเขาเหรอวะ อุ้ยเหี้ยแม่งไก่ขันจริงด้วย
女生下夜班的。
เฮ้ยโคตรสว่างดูไก่ยังขันน่ะ
女生下一班的小。
กูน่าซื้อไปแกล้งไก่แถวบ้านกู เนี่ยโอ้โหมันขับรถเชี่ยเหรอวะเนี่ยอะไรรัสเซียเหรอวะ เชี่ยมึงดูนี่ อันนี้มันเกมมันเนี่ยโอ้โห ไอ้สัสแม่งลอยแล้วโอ้โหเกมแหละ
Are you a girl or a boy?
Are you kidding me?
อุ้ยอายุผู้หญิงหรือผู้ชาย
Are you kidding me?
เราเล่นเราเล่นกับฉันนะ
Can you say Miguel?
อ๋อลองพูดกันว่ามิเกล
Miguel?
I heard it from the man. There's a man in there.
มิเกล
No, there is no, trust me.
อ้าว
Are you a girl or a boy?
เฮียแล้วมึงให้พูดทำไมอ่ะ แล้วมึงร้องให้ทำเฮียอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย Japan Pet Cafe เชี่ยคาเฟ่หมาอีนูไง เนี่ยอุ้ยโอ้ เชี่ยหน้าตา หมาตัวนี้นี่มัน ถือว่าน่าจังนะครับน่าเอ็นดูนะผมว่าน่าเข้านะครับอันนี้จดเป็นลายแทงได้นะครับสำหรับ Japan Cafe อินุนะครับเมื่อตัวบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเลยอะเหมือนมีคนมากวนตลอดเวลา โอ้โห นี่มึงนอนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยกิ้งซ้ายกิ้งขวาอุ้ยถีบมูดูตีลังกาปุ๊บปุ๊บโอ้โหนี่มึงนอนใช่ไหมเนี่ยจะโป้ เชี่ยรั่วจัดเลยอะ
ดื่มดื่มเย็นคอต้องชาเย็น
อุ้ยคำคมชายเย็น ครับผม
ดื่ม
นายอ่ำนะ ชายเย็นครับ
ความแซ่บต้อง
ความแซ่บ
ความหวาน
เข้ามา <laughs> ดูแลหากิ้งเลยหาหมุนเลยเนี่ย
เย็นคอต้องชาเย็น
ขอดูอีกรอบเลยกูงงเองหรือเปล่าวะ
ดื่ม
นี่ครับ
ความแซ่บต้อง
ความแซ่บต้อง
ความหวาน
ความหวานนะครับ กูนั่งดูอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ AI วันนี้มึงเป็นอะไรวะคือมึง อันนี้คือช่วงต้นใช่ไหมเชี่ยกูโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย Linkin Park เฮียมึงดูอินซีบินนี่ เอาซื้อเลยมีชีโซโช พอแล้วไอ้เซ็ต
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน
ปัดขวาวังผล
32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
3 2 เนี่ยดูกระโดด กระโดดไหมวะ อุ้ยโอเคคมมากเลยอะ
2
เฮ้ย
ปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
อุ้ย อุ้ยโอ้โห อยากจะกั้นขำแต่ก็แบบ เฮ้ยมึงหัวเราะอะไรโคตรบาปเลย มึงอยู่ไหนนะ อุ้ยโอ้โหเชื่ออะไรวะเนี่ย ว้าว นะครับ ลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยลบเพลงแล้วอ้าวอู้ เฮ้ย ชีอู้ อุ้ยอุ้ยแมวตัวน้อยอุ้ยอยากรู้หัวแมวเลยกู แม่มึงแต่งหน้าได้ไงวะเนี่ยเชี่ยสุดยอดว่ะอันนี้ต้องขอชมเลยนะคนจีนนะที่เขาแต่งหน้าโหดมากนะว่างๆมาสอนเมียผมทีนะครับ <laughs> ผมไหว้ อุ้ยนี่มันคีมาสเตอร์ตัดปูนี่หนุ่มอินเดียในการจีบสาวโอ้จุ๊บปุ๊บโอ้ตีลังกา อ้าวสาวเขินอุ้ยสาวไม่คุยด้วยโอ้โอ้ ชูน้ำเหี้ยอะไรสองนิ้วมึงอะ โคตรเขินเลย นะครับ
ชายคนนี้สามารถสร้างแผ่นหลังปีศาจในเวอร์ชันที่อัปเกรดได้
เชี่ยบากี้อะวะนี่อุ้ยเอ้า
ชายคนนี้สามารถสร้าง
ทำไม อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้เอ้าฮะอะไรวะ คืออะไรครับฝึกวิชา อันนี้อะไรอ่ะวิชาหายตัวเหรอวะเอ้าโอ้ต่อยไม่โดนโอ้กูโดนพลังว่ะ ช่วยด้วย นี่อุ้ยดูดิสองคนนี้มีพลังอุ้ยมีตัวตนหรือเปล่าวะอ๋อกูต่อยไม่โดนเลยอ๋อกูโดนคือพลัง พลังใบเล่นี่ดูพลังใบเล่เขียวเฮ้ยดูเฮ้ยเจ้าพ่อหัวหน้าครับ ชื่อผมจะสั่นแล้วโอ้ชื่ออุ้ยอุ้ยมีคนยั้งผมไว้โอ้โอ้ เบเล่เขียวโอ้ ขอลองอีกทีดิโอ้จ้าโอ้โอ้โอ้ต่อยไม่โดนเลย โอ้โอ้ติดกา กูว่ากองพันเนี้ยส่งตัวเยี่ยวทั้งหมด อ้าวเฮ้ยเดินชนอุ้ยแต่งงานอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ฟิตเนส เฮ้ยทำได้นะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยทำไมมัน เอ้าว้า ว่าแปลกๆนะไอตอนท้ายเนี่ย
Run away
รันนาเว
in Japanese.
นายเจ็บอ้าวเฮ้ยเฮ้ย นี่ เย่อ้าวเฮ้ย ลู เฮ้ย
逃げる。
ไม่หรอกพี่คิดมากนะไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้นหรอกเชื่อผมนะ คิดมากคิดมาก ฮะโอ้ เออโอ้ โอ้ โอ้ทำได้ไงวะเนี่ย โอ้ โอ้ มันต้องเว้ออย่างงี้เปล่า โอ้ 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 เฮ้ เฮ้เฮ้โกรธดิ โกรธโกรธเฮ้ โอ้
I'm not talking to you, dog.
ฮะมันพูดว่าอะไรวะชอบดีว่ะชื่อเกมอะไรวะพิมพ์บอกได้นะแล้วโอเคเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไม่ไหวแล้วเติมของหน่อยดิ ชาลิตันนี่กูไม่ได้สปอนเลยเนี่ยเดี๋ยวกูไปหยิบมาให้ดูเนี่ยมันคือชา mix berry เนี่ยเห็นไหมแบบนี้ผสมน้ำอ่ะมันไม่คุ้มไงเลยซื้อแบบผงมาดีกว่าผสมน้ำได้ขวดหนึ่งนะแต่สีน้ำมึงนี่แบบซื้อสื่อไปทางนั้นจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคเอาไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าจะคลายเครียดกันนะครับเจอเรื่องเครียดๆมาทั้งอาทิตย์แล้วนะสำหรับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรก็ตามนะครับขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะนี่ไม่รู้จะโดนอีกหรือเปล่านะพายุถ้ามานี่ ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยนะครับขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับสำหรับ คนที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ด้วยคุณดูนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยกันนะครับผมไป ละ นอนดีกว่า นอนขี้เกลืออะไรคุณกี่บ่ายสามไปทำไมกูง่วงไววะเจอกันครับ บ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันนะเต็ง
ដែលចោះដើរឡើងក៏នៅមិនសក់បាយទឹកមិនឆ្ងាញ់ទៅមុខទៅក្រោយមិនដឹងយ៉ាងម៉េចនៅមិនស្ងៀមទេម្ដងវីវងលើកន្ត្រាក់នៅក្នុងអារម្មណ៍អូចិត្តជួច្របល់ព្រមលេះទេចង់បានគូស្នេហ៍។